วันนี้กลับมาที่ร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ โดยช่างปัญญาเซอร์วิสอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ
แค่นี้ครับ
อ๋อนี่ไปเปลี่ยนนี่ไหมแกะได้อยู่บ่ยะ
ไม่ไม่ไปแก้ให้
แกะได้มันเป็นสติกเกอร์ซื่อ
หัน อืม หันบ่แกะอันใส่มันมันสิยากบ่คือจั่งใด
มันสิบ่ลงร่องครับ
อ๋อ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
วันนี้นำรถ เข้ามาศูนย์
I'm getting stronger,
บ้านเอื้อ
step by step. The clock is ticking, but there's no
ใช่ไหมช่างเบส ตอนนี้ไม่ได้เป็นเชฟเบสเด้วันนี้วันนี้เป็นช่างเบสหนีปูมากเมื่อวานในวันสิทาโทรศัพท์กับเอาเบสมาหอดบ้านแล้ว
All around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
อืมดูดีมีราคา
ว่าแต่เฮ็ดให้รถเราใสขึ้นครับ
อืมมันมี
ใช่นี่ อันนี้คิดเอาเลยครับอันนี้
อืม
ว่ามันต้องเฮ็ดจั่งซี้
เอาไว้จังจังสี่สิ
Feel like a
อืม
dynamite,
บ่ต้องไปเบิ่งใน
ready to explode right up in the sky.
YouTube ยากเลย
I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been around the globe trying to protect your soul.
บ่ครับ
ช่างเบสกำลังถอดกำลังแกะไอตัวกันรอยออกนะครับ เอาตัวใหม่ใส่แทน
คัดละ
Heroes tonight.
ขนาดรถปูก็ยังเฮ็ดให้คักปานนี้ส่วนสิเป็นรถเจ้าของสิขนาดไหนเนาะเบียดเนาะ
สองสองร้อยกว่าบาท
ต่ออัน <laughs> ถูกเนาะ
อัน
เฮ้ย
ชุดหนึ่งเยี่ยม
ชุดหนึ่งเออสองร้อย
อันละห้าสิบบาท
อืม
เออ ห้าสิบบาท
แต่ว่าคันไปติดนำค่าแค่ก็สิบ่ต่ำกว่าเจ็ดแปดร้อยแล้วนี่ไปอืม
อืม ห้าสิบขึ้นแล้วเนาะ ที่จับ ต้อง
แค่นั้นนะ
แกะกาว ออกสักนิดนึงก่อน สามอัน
The sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
สวยสวยงามตามท้องเรื่อง
All around the globe trying to protect your soul.
สวย
Nightmares creep while you and me repeat.
ต่อไปเป็นงานหนักนะครับแต่ว่านอน
This bittersweet heat is suffocating.
งานหนักแต่นอน
I'm waiting and always hesitating.
แม่แรงบ่
เดี๋ยวเขาต้องกิน
Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire.
อันน้องมีแนวยกขึ้นเนาะอัน
Set my heart
เอียงกับแม่แรงใหญ่ๆน่ะเว้ย
อันแนวปั๊ม
อืม
อยู่บ่ปู
เบ็ด
ฮะ
เร่งศาสตร์ไปข้างหลังอีกจังหน่อยเนี่ยลูก
มันมันสูงคือยังตัวที่ก็สิดีไป
ถ้าเบอร์ใด
เบอร์ยี่สิบสี่สองตัว
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite Desire, set my heart afire.
แกะฝ้อยแล้วตัวขาวๆก็ต้องตัดนำบ่มันนั่นบ่
Set my heart afire.
น้ำมันเกียร์ใหม่ๆอยู่
อันนี้เขาเอิ้นน้ำมันนี่ก็
อ่าน้ำมันเกียร์โฟวินครับตัวนี้
อ๋อน้ำมันเกียร์โฟวิน อืม อันนี้เราก็เทขึ้นเลยก็ได้เนาะเราบ่บ่เอาเนาะ
ครับ
เราก็ถิ่มๆเลยล่ะไป อืม เกรดสิส่ำกันบ่เนาะ
เกรดซ้ำกันครับ
อ๋อ
นอกจากดีบอดีอาจจะขี่ไล่ก็ตัวตัวมากครับเพราะว่าตัวห้องมากหรือว่าวอลลีนเลยครับตัวนี้
ตัวเรามาติ อืม
Connect the dots straight to the start of intoxicating want. Lingering touch, these soft words whispered in the dark. Set my heart afire.
มันเป็นคน เพย์บอย อืม
เบสเอามาให้พ่อสีดเบิ่งแผงเบสน้ำมันสีแดงๆกับผ่ามาพ่อสิเสร็จออก
เอาผ้าพื้นนี้ได้บ่
ได้ตัวนี้ละเอาเอาน้ำมันสีแดงๆเออน้ำยาสีแดงๆให้พ่อเบิ่ง จากว่างหั้นเราลืมให้ถ่ายไว้
มันไทยไว้อยู่
อันนี้ยังอยากรู้ว่ารถมีสนิมบ่มีสนิมนะครับ
อืม
เรา เรา เราเช็ด ปกติว่าลงตัวนี้ไว้จัก อ่า หมักไว้โดนเท่าใดก็ได้ครับ หรือว่าสิฉีดซ้ำฉีดหยังก็ได้
อืม
ยามนั้นเราจั่งใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง หรือว่าใช้แปรงสีฟันขัดไปนำจั่งครับ จั่งซี้
อืม
บัดนี้ก็ใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงขังออกเลยนะ พวกคราบต่างต่างมันจะ มันจะหลุดออกไปนำ ตัวนี้ยังว่าบ่ บ่ถือว่าได้ขัดเดะนะครับ เพราะว่าลงคราวเดียว
อืมโอ้ก็เกลี้ยงงามอยู่
นั่นมันใหม่บ่นะบัว
นี่ใหม่
ครับ
อืม
ก็บ่ถือว่ามันสนิมเดะนะว่ามันเป็นคราบพวกอันนั้นเด่นใส่ซื่อซื่อเดะ
อืม พวกเศษดินเนาะ
นี่ต้องมาเบิ่งหม้องนี้
นั่น นั่น
อืม
ต่างกันบ่ครับน้าบอลว่า
<laughs>
นี่คือน้ำยาที่ให้น้าบอลไป
อ่องตองเลยนะ
แล้วบัดนี้เราก็ เราก็ใช้ ใช้อันนี้ล่ะฉีดเช็ดครับ
อืม
หรือว่าบ่ บ่ต้องเช็ดก็ได้ แต่ว่าน้าบอลใช้แปรงสีฟันถู แล้วบัดนี้ก็หลังจากนั้นให้มันเปียกเปียกจั่งซั้นแล้วบัดนี้ใช้เครื่องฉีดน้ำฉีดออกเลยครับบัดนี้
อืม
คราบหมู่นี้ นี่ล่ะครับ
อืม ก็ดูดี ใส่องตองถึงเลย
ครับ อืม ครับ
เอาใส่การ ทำนี่ละ
<laughs>
ไม่ต้องเฮ็ด
มาเบิ่งมันยังใสอยู่
ยังงามอยู่
ได้นะบอลเพราะว่ารถสามคัน
บ่
<laughs> ต้องเอาใส่บัตร
ต้องใช้กระเป๋าติ
ใส่อันนั้นไว้ครับ ใส่กระเป๋าไว้
อืม อันนี้ก็จะ เปลี่ยนทำระบบเสียงบาดนี้ เครื่องเสียง
เอ่อ High to low ครับ
ไฮทูโล
High to low
ต่อออกจากลำโพงมาเป็น เอ วี พากันกำลังเฮ็ดค่าแค่ เมื่อเช้าก็บางหันก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้เนาะ
มางออก มางออกคักว่าอันอัน
โอ้ขึ้นหน้าขึ้น
อยู่ในร้านว่า
ขึ้นหน้าขึ้นตากันข้างนอก
<laughs>
ขึ้นหน้าขึ้นตาวันสิวอ่ะ
คักก็สิวบ่
อ๋อนี่
จักสายใดมันสายใดแม่นเนาะ ที่ปัญญาเราเฮ็ดเป็นซั่นน่ะ
มันเป็น ระดับ
โอ้คือใหม่สามมันว่าง
ป้าดโถก็ยังใจหักแท้จองอ่ะแม่
เพิ่นว่าจังซี่เด้เฮา
คือยังบ่เบิ่งสังขารเจ้าของแหน่
เท่าไหร่ก็ รอบคัน พัน
ว้ายวันจั่งใดน้องจอย
บ่
เท่าใดสามสี่ร้อย
สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยหกสิบ
ทำปอได้ปะ
หนูอันนี้หนูเคยไอ้ไอ้นี่ของของอันหุ้นใดอ่ะพันเอ็ดของหุ้นใด
อืม
เออเอาละอันนี้ก็สิติดแล้วก็สิอยู่วางพุ่นละ
มันไปติดอยู่ร้านเด้
ต้องมึงคันเขาล้านต้องมึงโหลด
คันเข้าร้านนี่แพงโลด
มันเหลี่ยมมุงมุงงามจริง
อืม
มึงว่าแล้วเนาะ
แต่มันขูดมันขูดนี่เนาะเบื่อเขาก็ซื้อมาใหม่
น้อง มือออก มือออกมาจากบ้านตา ปู่ก็เจอแจ็คพอตตัวเปลี่ยนเลยไดสตาร์ทใหม่
เอาคือว่าจังซั่นเนาะปะติ
ไดสตาร์ทมันได้อายุมัน
เด้อ
แบบมันไฟโชว์ตั้งแต่ปู่ออกจาก กำลังสิขึ้นภูเขาเส้นไปบัวขาวไงลูกออกจากกาฬสินธุ์น่ะ
ว่า
สี่เลน ไฟโชว์
เบสเอ้ย
โอ้
เบสเอาอัน
มันก็ฮอด
เทปพันสายไฟ
ผู้ขายรถหรอเพิ่นมาเบิ่งรถคันของเพิ่นขายเพิ่นคือสิเสียดายเนาะอู้ขายถูกโพดว่ะ สิขายแพงกว่านี้ คันบักงามหนึ่ง
อันคันไหนจอย คันนี้บ่ลูก
แม่นสิว่าเพิ่นมาขายให้
อาตงยังพูดกับปู่อยู่แกว่า คุณครูผมผมผมเกรงใจครูนะเพิ่นว่า
ไปเห็นแอคคอร์ดแล้ว งามบักคักเลยก็เลย
บ่เปลี่ยนใจแม่นบ่
กำลังสิคิดอยู่
เออ
เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจเก็บไว้หั่นล่ะ
นี่ได้มื้อนั้นไปไปฮอดระเบิดลงอีกคือเก่ารอบสองว่ะ
เงิน เงินสี่
มึงไปเฮ็ดใหม่มาให้กูเลย
เงินสี่แสนคือน้อยแต่ติน้องจอย
สี่แสน
อยู่
อ้อ
อยู่อู
รถคันนี้
ไปเอารถว่าติเขาบอกให้ไปเซ็นรับรถไปเบิ่งรถแล้วเฮ็ดขึ้นเลือดอยู่จอยมันก็นำอีกว่ารอบสองมันสิ
เอา เออ
บ่แล้วง่ายดอกรถไอ้ปัญญาเอ้ยว่า
ตอนนี้บ่ทันได้แล้วแม่นบ่นะ
ว่ารอบสองแล้ว
ถ้ามาแล้วน้ำอายก็ได้ดอก
เออ
บ่ผ่าน คิว ซี
รถขี้ให้ครับเว้ย
ยังว่าข่อยบ่ปากข่อยก็ได้เก็บมาถึง เพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่บ่แม่นเทื่อละสองแสนได้เลย รถ
<laughs>
เฮ็ดให้มันงามๆคือผู้รับรถ
น้องใจอันน้องจอยเปลี่ยนใจแล้วบ่บ่ปล่อยมันบ่ลูก
ปล่อยคือเก่านั่นล่ะกู
จักปู
เว้าไป
แต่ว่าก็มันขับดีไหมหันแม่นเอาคันอื่นมาแม่นรถ
อ่า <laughs> ตอบแม่นละเดี๋ยวปู่สิเอาดอก
มันนิ่มมัน
เนาะแม่นอยู่จอย จอยไว้หั่นล่ะลูกบ่ต้องปล่อยดอก
ไปเอาเขาเห็น
เขาเก็บงานอิหยังเรียบร้อยแล้วเหลื่อมบักงาม
ปู่ ปู่ถูกลอตเตอรี่งวดนี้เดี๋ยวปู่สิซื้อ
เหลือมันงามแล้วก็เอามา
ของผู้ใดของของผู้
จอดไว้นี่เออเอาเอาไปจอดไว้บ้านย่าให้ให้ไก่ขึ้นไปควนนี่
เออ
<laughs> แล้วก็ต้องเอาไปอีก
ไอ้ไอ้ล้อมไว้แล้วแบบล้อมแบบย่างดีเลย
เอาไปลอยปล่อยไก่ตีเขาจักสองตัว
โย่งเพิ่นไปเอาร้านมาที่นี่
อืม
ไปเอาร้านแล้วมาบ้านโคกลางไป
โอ้
หมายว่าไปเด้อบ้านโคกกลาง
เรียก ผู้เฒ่ามากันนู่น แต่เขาไปตรวจมาแล้วล่ะว่าบ่มีเชื้อ
อืม
ว่ามันตัวเที่ยวเดียวเด้
แม่นก็หนูก็ว่าล่ะเออหมู่เจ้าก็ตรวจมาแล้วหมู่เจ้าอย่าไปไกลๆเพิ่นอีกเด้อ
<laughs> มันบ่แม่นแนวดีเด้อติ
อืมแต่ผู้เฒ่าๆนี่เด้ซั้นดอกมันมัก
อืม
ยายโบแฮ่งร้อนหน้าร้อนหลังอยู่เพิ่นแฮ่งไปนั่งเว้ากับยายถมหมดมื้อเลยมื้อนี้
อืม
ยายถมก็ไปเอาหลานบัดนี้
ต้องไหว้พระแล้วแหละ
อยู่เบาะหน้าก็สะเทือนแล้ว
ดากสะเทือนล่ะ
มื้อนั้นเปิดเพลงอั่น ดนตรีหนักๆมันสินั่น
แต่ว่าบ่เป็นตาฟังดอกน้องฟังแล้วเราไปฟังธรรมดาฟังบ่แล้วเลย
บ่บ่แล้วเลยแม่นบ่
แม่นแต่กี้อ้ายก็พอฟังอยู่ยูโรฟอร์จูเนอร์ บัดนี้ พอไปฟังรถอันวีโก้ดูๆเดี๋ยวนี้อ้ายสิได้ซื้อมาใส่คือกันล่ะนี่ เพราะว่ามันบ่แพงบัดนี้ อันนั้น บ่ถึงพันนั่นน่ะบ่ทั้งสายทั้งอิหยังเก้าร้อยกว่าบาทนะ
เก้าร้อยกว่าบาท เก้าร้อยกว่าบาทแม่น้อง
เออ แต่ว่าคุณภาพมันบ่แม่นบัดนี้มันคุณภาพมันโอ้ยบ่บ่ต่ำกว่า
ปู่ ปู่เลยว่า
สามสี่พันละไปบ่ว่าซื่อดอก
แต่ว่าปู่ไปถามอยู่บัวขาวนั่น สามพันกว่าบาทแม่นเดะ
นั่น
รุ่นบ่เกินกันวัดส่ำกัน
เออโอ้ยก็แนวเขาเว้าจั่งใดก็ได้เนาะ
อืม
เอาอั่นของ หลักมาตรฐานนั่นมาแต่เขามาอัป
เดี๋ยวนี้ครับปู่บวมไปติดนี่เขาก็สิเอาเงินห้าร้อยถึงแปดร้อยไปพุ่นได้บัดนี้
อา
นี่อันนี้จังซี่
แปดร้อยมื้อนั้นติดแปดร้อยมื้อนั้น
เออ
สองตัวแปดร้อย
จักหน่อยหนึ่งเนาะ
จักเปียงหนึ่งแม่นบ่
อืม โอ้ยแม่นแบ่งมาก็เฮ็ดบ่เป็นดอก
เนาะ มัน มัน มันใจบ่ไปแม่นบ่น้อง
แม่นครับ มันบ่แม่น
น้องก็เบิ่งทีละจักสายเส้นใดเป็นเส้นใดแนวอยู่แนว
มันหลายตัว
อันใดไฟอันใดกาวอันใดอิหยังแนว
เอ้ออันอันหมู่จั่งซี้หนู หนูบ่มีศิลป์
บ่หั้นลำโพงเครื่องเสียงใหญ่น่ะปู่ไปเป็นอยู่แต่อันนี้ไปบ่เป็น
อันหมู่จั่งซี้บ่ค่อย
จักปานใดเอซีอันใดอัน
บ่ค่อยมีศิลป์ปานใด
บวกลบแหม
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งไฟแล่นระบบไฟบ่ บ่ค่อยเป็น
ปกติ ถ้าเราปิดเครื่อง อ่า เครื่อง ตัวนี้มันก็น่าสิมีหม้องปิดแหมยา มันคือบ่ปิดซั้นดอก มันนั่น
มันเป็นไฟระบบอัตโนมัติครับสิต่อแบบอัตโนมัติให้นะครับ
อืม แต่ว่าปิดวิทยุปิดเครื่องบ่ให้ดังมันได้อยู่ แต่ว่าจะปิดจอให้มันดับ มันปิดบ่ได้ อยากปิดเครื่องเลยน่ะนะ แบบมันบ่ได้แหม
อ๋อ
ปกติเครื่องเสียงมันก็ปิดจอกับปิดหน้าเนาะ
ครับ
อันนี้เหรอจักสิปิดหม้องใด
ดับแม่งโลดอย่างเดียว <laughs>
ดับรถก็คือจั่งดับแหม เนี่ยได้ลูกมือดีมันก็เร็ว
ผู้นั้นไปไสล่ะ อั่น ผู้
ผู้นั้นเรียน
น้อง
โอ้ไวโอลินนั่นไปอั่น ขึ้นบ้านใหม่อั่นอ้ายพี่ตั้มอยู่อั่นหนองบัวลำภู เขาเจ้าเป็นอั่นวิศวกรเขาเจ้าก็สร้างเรือนมีแต่หลังใหญ่ๆแม่น
บ่ว่าแล้ว
เขาเจ้าอั่น
มันรู้จักเนาะมันเอาอุปกรณ์อะไหล่ส่ำใดอยากได้งามส่ำใด
เออบัดนี้อั่น ว่าไงเขาเจ้าสร้างให้มันเรานี่จั่งผู้เบิ่งนี่จักสิหกล้านจักสิได้บ่แล้วเรือนหลังนั้น เขาเจ้าจักสิเสียพอล้านบ่แล้วเนาะ
มื้อวานก็ไปเบิ่ง ไฟไฟของ
อืม
sub box มันจะมีอยู่สามเส้นแม่นบ่
อืม
อ่าเส้นแรกก็คือกาว
อืม
กาวหรือว่าขั้วลบนี่
ครับ
อันที่สองขั้วบวก
อืม
ต่อสองอันนี้แทนที่มันจะทำงานบ่ครับ
อา
แต่มันจะไม่ทำงาน
อืม
การที่มันจะทำงานได้ต้องมีไฟตัวนี้เขาเอิ้นว่าไฟไฟอันรีโมทเข้าไปสั่งให้มันทำงานครับ ตัวนี้คือไฟรีโมทที่สิสั่งให้มันทำงานครับ
อืมไฟรีโมต
เฮาเอออออย่างเดียวปู่เฮาบ่เฮาเออเอออออย่างเดียวอ๋ออ๋ออย่างเดียว
ตัวรีโมต <laughs> อ๋ออย่างเดียววะตัวไฟรีโมตอืม
ตัวนี้จะเป็นตัวสั่งให้ให้มันเปิดครับ
อืม
สั่งให้ sub box เปิด ถ้าบ่ต่อตัวนี้ก็ sub box ก็จะบ่เปิด
อืม
คันคันอยากให้มันเปิดก็คือ
ตัวไฟรีโมต
ตัวนี้ต้องเอาไฟเข้าให้มันครับ ตัวนี้เป็นตัวจ่ายไฟไฟเข้าให้มัน
อืม
เราก็ต้องเลือกจากที่เป็นไฟสวิตช์กุญแจ เพราะว่าถ้าเราปิดมันก็จั่งบ่
อา
ถ้าเราปิดกุญแจมันก็จะบ่มีไฟเข้าไปครับ
อาบัดนี้ ถ้าเราปิดมันก็สิปิดนำอืม
มันก็จะปิดนำครับ
คือถ้าเราบ่เปิดสคันเราเปิดสวิตช์คือมันทำงาน
ครับ เบสเอ้ย สาย cable tie ฟิวเนี่ยมันหลุด
อืมเลาว่าให้ผู้อั่นให้ครูปัญญาใส่เอาเด้อว่าซั้นอันนั้นเลาก็ถอดออกหลายอันนั้นน้องตัวชาร์จไดชาร์จนี่ตัวนี้
เนี่ยฟิว
ตัวนี้รื้อออกหมดเลยตัวข้างในนี่
เปลี่ยนเปลี่ยนไดชาร์จใหม่เลยบ่
อันเปลี่ยนหยังก็ยากเขาเอิ้นไดโอดบ่อิหยังเกาะเขาเอิ้น
เปลี่ยนใหม่
เอ่อ
หยังเกาะ
แผงไดโอด
แผงไดโอด
แผงไดโอดไดชาร์จ
ตัวข้างล่างอะลูก นี่ตัวเพี้ยตัวข้างล่างพู้นน่ะ
ทางไหนครับ โอ่งว่าซั่น
<laughs> แต่ว่าอั่นปู่ว่าอั่น ฟอร์จูเนอร์ก็บ่ถึงว่าแน่นแหมเรียบร้
แล้วมาแล้ว
อย อืมตั้งแต่ที่ถอดอันนี้ก็ยังอุกอังอยู่แม่น้อง
โอ้ยบ่ได้ดอกครับคันบ่ผู้ใดบ่รู้จักสลักไว้ก็บ่ออกแตกหมด
<laughs> เออ <laughs>
เรียบร้อยแล้ว สวยสดงด
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อืมเก็บ เดี๋ยวปรับสายเสียงกัน
ต้องปรับเสียง
ปกติเปิดส่ำนี้มันสิบ่มีเบสเด้ย่ามันก็
ครับ
เสียงเบาๆพอฟังอะแหม อันนี้เราเปิดค่อยๆแต่ว่า
มันก็มันก็มันก็
มันก็ได้หมด
มันได้อารมณ์คือกันแม่นบ่ครับ
เออมันได้อารมณ์คือปกติจั่งหมู่เรามันมันดนตรีคือเราก็สิจะว่าเออเพลงนี้เบสเดินจั่งซี้เออจังหวะเป็นจั่งซี้มันเอาไปไสละหมู่นั่นอ๋อ <laughs> เออพากันไปตีแบดเบสไปอยู่บ่กำลังเดินทางกลับไปบ้านปู่นะครับออกจากร้อยเอ็ดขณะนี้เวลาห้านาฬิกาห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงสี่สิบกว่านาทีน้องบอมก็เพิ่งกลับจากเรียนหนังสือน้องบอมไปเรียนหนังสือหนักไหมบอมวันนี้
มันสะเทือนบ่ล่ะครับ บ่ บ่สะเทือนปานใดแม่นบ่ครับ
ก็ก็บ่ปานใด อ่าแต่ว่าถ้าเป็นเพลงเร็วเพลงหยังนี่สนุกสนุกก็สิก็สิจักหน่อยอยู่
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm